บาโบครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ่าวยอดสวัสดีครับ เอฟ ซี บ่าวยอดครับผม
วันนี้อยากให้บาโบได้เบิ่งนะในฐานะที่บาโบเนี่ย มาอยู่ไทย ดุนแล้วนะเดี๋ยวจะให้บาโบได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็จะเย้ยคนเขมรด้วยนะ
อ๋อ
นั่นไงบาโบนะ นี่คือเงินนะบาโบ
โอ้โห
เงินเป็นปึกนะเป็นปึก
ขอบคุณประเทศไทย
นะครับนี่คือเงินนะบาโบ
ค่อยมีความสุขเนี่ยหนึ่งปีห้าเดือนกับการสู้งาน
โอ้โหนะครับบาโบนี่ครับนี่คือการเก็บเงินนะครับหนึ่งปีห้าเดือนนะบาโบ
ครับผม
คือปึกนั้นน่าจะแสนหนึ่งนะบาโบถึงไหม
ปึกละแสน
ปึกละแสนเนาะ
สองปึกสองแสนแล้วก็มีปลายปลาย
โอ้โห
นะครับอันนี้ต้องขออนุญาตคลิปน้องเลยนะครับ เป็นแนวทางในการที่จะ สร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนะครับ ถ้ามาที่ประเทศไทยทุกคนต้องได้
นะครับ
ต้องได้นะครับ
หลังจากที่บาโบได้เห็นคลิปนี้บาโบบาโบคิดยังไงบาโบ
ครับผม คือผมผมผมคิดแน่นอนเลยครับว่าคนที่มาประเทศไทยเนี่ยได้ทุกคนได้เงินทุกคนนะครับเพราะว่าเราเห็นคลิปวิดีโอของคนเขมรกลับบ้านไปบอกว่าไม่ได้อะไรเลย
ครับ
นี่ไงครับไม่ได้อะไรเลยนี่เขาก็แรงงานเหมือนกันเขาก็ทำงานเหมือนกันบอกยอด
นี่คือ ครับนี่คือเห็นอย่างชัดเจนนะบาโบนะ
ชัดเจน
นี่คือสิ่งที่เขมรเนี่ยบอกว่าไม่ได้อะไรเลยนะ
นะครับ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ประเทศไทยไม่ได้ไม่ได้มีบุญคุณอะไรนี่แหละคือบุญคุณนะ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละครับ คือทำไมบ่าวโบถึงบอกว่ามันใช่ก็ตัวเองก็ได้เหมือนกัน
ครับ
แล้วคิดว่าคนอื่นก็ต้องได้เหมือนที่ เราได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคำพูดจากคนเขมรคือคำพูดที่ ไม่สำนึกบุญคุณ
ครับ
เนรคุณประเทศที่ให้ให้เห็นไหมครับบ่าวยอดเงินนั้นนะบ่าวยอด
ครับ สองแสนเนาะสองสองแสนแล้วก็มีมีมีเศษด้วยนะนะ
โอ้โห มีมีมีเสียไปปลาย
โอ้โห
อันนี้คือไม่ได้ไม่ได้หาง่ายๆแล้วก็ไม่ได้หายาก
ครับ
นะบอกแจ๊บสำหรับคนที่มีความหมั่นเพียรสำหรับคนที่รู้จักเทิดทูน นะฮะเหมือนคนไทยเทิดทูน
ครับ ครับ
รู้จักนะฮะขนบธรรมเนียมกฎหมายบ้านเมืองประเทศไทยเพราะฉะนั้นจะได้และจะเจริญรุ่งเรืองแบบนี้
นี่คือแล้วปัจจุบันนี้เป็นโอกาสดีนะบาโบนะเป็นโอกาสดีของ
แน่นอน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 
แรงงานลาวเนาะได้ยินข่าวออกมาว่าเขาเปิดรับโควต้าห้าแสนคนบาโบ
ครับ คือพอบอกยอดมันไม่ใช่ว่าโอกาสดีของคนเรานะโอกาสดีของคนเรามีมาตลอดอยู่แล้วเพราะว่าประเทศไทยนะเขาจะให้
ครับ
ความสำคัญพิเศษสำหรับแรงงานลาว
ทำไมถึงว่ามีความสำคัญพิเศษบาโบ
คือด้วยความที่เราคิดว่าประเทศไทยเขาเอ็นดูบ้านเรานะ
ครับ
แล้วก็เขาคิดว่าบ้านเราเป็นบ้านพี่เมืองน้อง
ครับ
นะครับเห็นไหมครับสะพานมิตรภาพไทยลาวข้ามไปข้ามมาเขาสร้างสะพานมาเพื่อให้คนลาวข้ามมานะบ่าวแจ๊บเออบ่าวบ่าวยอด
ครับ ครับ
เห็นไหมครับสะพานที่เราเห็นอยู่นะถามว่าใครได้ประโยชน์ ก็มีแต่คนลาวข้ามมา
ก็คือ เขาอยากให้คนลาวเนี่ยมีความสัมพันธ์กับคนไทยเนี่ยนะ
ทั้งที่แม่น้ำตัดขาดแผ่นดินเลยนะบ่าวยอด
ครับ
แต่คนไทยยังสร้างสะพานข้ามไป
ครับ
และคลิปวิดีโอนี้ผมก็เห็นหลายๆคลิปไม่ใช่เฉพาะคลิปวิดีโอนี้นะครับแต่คลิปวิดีโอนี้มันก็มีมาอีกและก็ยังมีอีกน้องๆหลายๆคนที่มีแต่ไม่กล้าโชว์
ครับ
อันนี้น้องที่กล้าโชว์คือน้องเขาคิดว่ามันคือความภูมิใจของชีวิตแล้ว
ที่ได้โอกาสนะ
ที่ได้โอกาสจากคนไทยจากประเทศไทยซึ่งประเทศไทยให้โอกาสอยู่แล้วรออยู่ที่คุณว่าจะเปิดรับโอกาสแบบนั้นไหมอย่างนั้นไหม
อืม แล้วบอก แล้วเราให้ดูคลิปแบบนี้แล้วบาโบ บาโบคิดว่าคนเขมรเนี่ยเขาจะทำตัวยังไงบาโบ
อิจฉา
อิจฉาอย่างเดียวเลย
อิจฉาแน่นอนนะครับเขาก็คิดว่าโอ้ประเทศไทยทำไมไม่รอเขา
โอ้
ทำไมประเทศไทยไม่ ไม่ต่อใบอนุญาตให้เขา อันนี้คำตอบมันมีอยู่แล้วนะครับเขาจะต่อหรือไม่ต่อมันอยู่ที่สิทธิ์ของเขาเขาเป็นคนจ้าง
ครับ
เขาเป็นคนจ้าง
แล้ว
ต่อยอด
แล้ว เขมรบอกว่าเนี่ยถ้า ถ้าไม่มีแรงงานเขมรในประเทศไทยเนี่ยจะล้มละลายนู่นนี่เนี่ยมันจะจริงไหมบาโบ
นั่นน่ะสิแต่ว่าคำพูดคำนี้มันมีจริงคนเขมรพูดจริง
ครับ
ไม่มีแรงงานต่างด้าวเขมร
ครับ
ประเทศไทยให้หนึ่งปีห้าปี เละ
เละเป็นเพราะอะไรบาโบ
เป็นเพราะไม่มีแรงงานเขมร
โอ้โห
นะครับอย่าลืมนะครับประเทศไทยนะครับเขามีนะครับแรงงาน ผู้ลี้ภัยชาวเมียนมาที่อยู่ตามแนวชายแดนราชบุรี
ครับ
กาญจนบุรี
โอ้
จังหวัดตาก
ครับ
นะครับและอื่นๆและมีแรงงานเวียดนามเมียนมาลาว เพราะฉะนั้นอย่าสำคัญตัวเอง
คือคลิปนี้เนี่ยมันมันตอบโจทย์อย่างชัดเจนเลยนะโบเนี่ยแสดงให้เห็นถึง ไม่มีแรงงานเขมรก็ยังมีแรงงานลาวนะแล้วก็เอาเงินเนี่ยมาโชว์เนี่ยมาเย้ยคนเขมรให้เห็นกับตาเลยว่านี่ฉันได้จากประเทศไทยนะโบโบ
แน่นอน โอ้โหก็เงินบาทไทยบ่อยอดไม่ได้จากไทยแล้วจะได้จากที่ไหน
ก็คืออย่างชัดเจนเลยโบโบ
ชัดเจน
สองสองแสน สองแสนเนาะถ้าถ้าเหลือสองแสนถ้าเป็นเงินกีบลาวนะโบโบรู้จักไหมเท่าไหร่โบโบคูณไป
เท่าไหร่บ่ยอดเท่าไหร่ เท่าไหร่บ่ยอด
หนึ่งร้อยยี่สิบล้านนะ
โอ้โหหนึ่งร้อยยี่สิบล้าน
หนึ่งร้อยยี่สิบล้านนะ อาจจะเกินไปด้วยซ้ำอาจจะมียี่สิบห้าล้านด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านด้วย
พ่อแม่คงดีใจญาติพี่น้องคงภูมิใจลูกเราประสบผลสำเร็จขนาดนี้และคนไทยให้จริง
ครับ
ไม่เคยโกงค่าแรง ไม่เคยเอาเปรียบแรงงาน
ครับ นี่คือเห็นชัดเจนนะว่า เงินเนี่ยสองแสนเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านเนี่ย บอยศเชื่อว่าถ้าอยู่ในสปปลาวทำงานในสปปลาวไม่ได้แน่นอนเขมรก็เหมือนกันนะ เงินสองแสนเนี่ยทำงานเขมรไม่ได้แน่นอน
ครับก็ต้องขอบคุณคนเขมรนะบ่อยอด
เราต้องขอบคุณคนเขมรไหม
ใช่
ขอบคุณทำไมครับ
ที่เขาทิ้งโอกาสนี้ไป
อ๋อให้
ปล่อยให้โอกาสนั้นเข้ามาหาเรา
อืม ครับ
นะบ่อยอดเพราะอะไรอย่าลืมว่าถ้าคุณไม่มีแรงงานนะครับ
ครับ
แน่นอนถ้าเกิดแรงงานขาดเราก็จะได้ค่าแรงเพิ่ม
ครับ
และเราจะมีงานเพิ่ม
ครับ
คนลาวเป็นคนขยันนะ
ครับ
และเป็นคนที่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนนะ
ครับ
ขอบคุณคนเขมรด้วยนะครับที่พวกคุณนะฮะทิ้งโอกาสดีๆนี้ไป พวกคุณจะไปซบอกมาเลเซียก็แล้วแต่พวกคุณ
แล้วแต่เนาะ
แล้วแต่พวกคุณ
แต่ ที่นี่ประเทศไทยเนี่ยเราขอจองกันแล้วกันนะโบนะ
อ่า
เอาแบบนี้แล้วนะ
เฮ้ยเราขอเสียบแทนได้ไหม
ก็ได้บ
เอาเอาแบบนั้นเลยเหรอเฮ้ยเขาเขาเขาจะโกรธเราไหมเนี่ยบ่าวยอดเขาจะบ่าวยอดเขาจะเกลียดเราไหมเนี่ย
เอาแบบนั้นเลย แล้วแต่แล้วแต่คือเราไม่ได้คือเขมรไม่ได้มีบุญคุณกับเราอยู่แล้ว
เอาเอ้ยระวังนะไปเที่ยวบ้านเขาไม่ได้นะเขมรไม่ได้นะ
บ่าวยอดไม่ไป
อ๋อ
นะครับ บ่าวยอดแบบนี้เลยเสียบเลยก็ว่าได้นะเพราะทีนี้คือคนเขมรออกไปเนี่ยคนลาวมาเสียบเลยตอนนี้คนลาวคนเมียนมาคนอะไรก็ได้
อ้าว อือหือ
มาเสียบแทนเลย ถึงจะโกรธไม่กลัวนะครับเพราะเราไม่ได้ไปอยู่เขมร
นี่แหละท่านผู้ชมครับเป็นผลพลอยได้ และเป็นคำตอบที่ คนเขมรเขาถามว่า ประเทศไทยให้อะไรแรงงานลาวถึงได้พูดเข้าข้างประเทศไทย
นี่แหละครับ
นะครับ
เงินหนึ่งร้อยยี่สิบล้านกว่าบาทนี่แหละเออยี่สิบล้านกว่ากีบนี่
ร้อยยี่สิบล้านโอ้โห
<laughs> เยอะไหม บาโบเนี่ยเป็นคนลาวเนี่ยเคยจับไหมบาโบเงินหนึ่งร้อยยี่สิบล้านกีบเนี่ย
ครั้งแรกในชีวิต สี่สิบบาทดีใจมากเก็บไว้รักษาไว้อย่างดี ต่อมา สองสาม ปี หนึ่งพัน บาทโอ้โหถือเป็นคนสุดยอดของชีวิต นะครับเงินบาทจับมาแล้วเรารู้สึกว่ามันมีพลังทำให้เราฮึกเหิม
ครับ
นะครับในเมื่อเรามีเงินบาทแล้วอุ่นใจ
บาบาโบมาทำงานในตอนนั้นเนี่ยเงินเงินเดือนเท่าไหร่บาโบ
ตอนนั้นมาทำงานวันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
วันละร้อยยี่สิบบาท
จะยังไม่ใช่เงินเดือนนะรายวัน
อืม อ๋อเป็นรายวัน
เป็นรายวันวันไหนไม่ทำคือไม่ได้เสาร์อาทิตย์หยุดคือไม่ได้ใครจะเลิกหยุดคือไม่ได้
อืม อ๋อ
นะครับคือวันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
คือ ได้เห็นถึงความพัฒนานะบาโบบาโบมันอยู่กี่ปีละ
น่าจะยี่สิบเอ็ดปี
ยี่สิบเอ็ดปีคือ
นะตอนนี้
เงินเดือนมันพัฒนาไปเรื่อยนะบาโบนะ
โอ้โหจากวันนั้นนะครับผมได้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับมันจะเป็นค่าแรงขั้นต่ำของคนไทยหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเยอะมาก
ครับ
เยอะมากหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ครับ
ต่อยอดจากหนึ่งร้อยแปดสิบบาทก้าวกระโดดมาที่
ห้าร้อย
สามร้อยก่อน สามร้อยก่อน
อ๋อสามร้อยก่อน
แล้วค่อยขึ้นมาเรื่อยๆนะขั้นต่ำนะท่านผู้ชมนะครับ
โอ้ขึ้นมาเรื่อยๆนะ นี่นี่คือแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาเศรษฐกิจเขานะบาโบ
แน่นอนครับคือการก้าวกระโดดและการคือการพัฒนาของประเทศด้วยก้าวข้ามไปนะครับเขาเขาไม่ใช่ว่าให้แต่คนไทยนะครับเขาให้ แรงงานต่างด้าวทุกๆคนที่ทำงานในประเทศไทยเขาดูแล
นะครับ
นะครับประเทศไทยนะครับจากการที่ได้เงินเนี่ยไม่ใช่ว่าได้เงินอย่างเดียวนะครับเราได้ความรู้ด้วย
ครับ
นะครับได้ชีวิตเกือบจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ นะครับสิ่งที่เราได้นะครับจากคนที่เราไม่เคยเป็นไม่เคยรู้เราเก่งแล้ววันหนึ่งอ่ะ
ครับ ครับ
เรากลับบ้านไปนะครับอันนี้จะจะจะบอกก่อนนะครับว่ามันต่างกับคนเขมร
ครับ
นะครับกลับบ้านไปเราจะนึกถึงประเทศไทย
ครับ
เราอยากมาเราไปเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังว่าประเทศไทยดีอย่างโน้นดีอย่างนี้จนเปลี่ยนแนวคิดของพ่อแม่พี่น้องที่เขาเคยรู้ว่ามาที่ประเทศไทยแล้วจะกลัวนั่นกลัวนี่
ครับ
จนทุกวันนี้เขาเปลี่ยนแนวคิดแล้วมันต่างกับคนเพื่อนบ้านทางสระแก้วกลับบ้านไปแล้วพูดแต่สิ่งไม่ดีของประเทศไทย
บางทีมาอยู่ประเทศไทยยี่สิบปีได้บ้านหลังหนึ่งได้รถวีโก้ขับทางเขมร
โอ้โห
แต่พอ ได้ดีแล้วก็ลืมประเทศไทยนะโบ
ไม่ใช่ว่าลืมบ่าวยอดใส่ร้ายด้วย
ใส่ร้ายด้วย
อ่ะแล้วก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยควรจะสำนึกในบุญคุณของพวกเขา พวกเขามาสร้างความเจริญให้กับประเทศไทย
ครับ
พวกเขามาสร้างถนนมาสร้างบ้าน เพราะเขาคิดว่าคนไทยเป็นคนขี้เกียจ
ครับ
เขาคิดอย่างนั้น
ทำไมถึงบอกว่าเป็นคนไทยขี้เกียจ
โอ้โหเขาบอกว่าคนไทยไม่อยากตากแดด คนไทยอยู่แต่ในห้องแอร์นะฮะคนไทยจ้างแต่พวกเขามั้งเขาคิดว่าก็เลยคิดว่าคนไทยขี้เกียจ
ครับ อืม
ก็เลยจะจ้างพวกเขามา แปลกไหม
อืม
คนขี้เกียจนะฮะ
ครับ
แต่กลับมีลูกน้องเป็นคน ขยัน
ครับ
คนฉลาดกลับเป็นลูกน้องคนขี้เกียจ
ครับเขมรนี่เขาบอกเขาบอกเขาเองนี่เป็นคนฉลาดโบ
อ่า แน่นอนเขาบอกเขาเป็นคนฉลาดเป็นคนขยัน
ครับ
สู้งาน
ครับ
แต่มันแปลกอ่ะ คนฉลาดเป็น เป็น เป็นลูกน้องคนไม่ฉลาด
เอออันนี้อันนี้ก็
ต่อยอด น่าคิดไหม
อันนี้ก็ อันนี้ก็ฝากให้เขมรนะถ้ามีเขมรดูก็ฝากให้เขมรว่าทำไมนะคนฉลาดนะครับคนที่มีจิตใจดีเป็นคนฉลาดนะการศึกษาดีนะครับพูดภาษาอังกฤษเก่งนะครับพูดภาษาไทยได้แต่ทำไมล่ะครับ มาเป็นลูกจ้าง ของคนไทย
อือฮึ
แล้วมีไหมครับคนไทยไปเป็นลูกจ้างเขมรที่คนไทยไปทำงานอาจจะมีนะทำงานที่ฝั่งนู้นแต่ลูกจ้างจีนนะไม่ใช่ลูกจ้างเขมรนะประยัดเชื่อว่า
อ๋อ
ไม่มีหรอกครับ ที่เขาจะไปเป็นลูกจ้างเขมรไม่มี
อ๋อ อ๋อ ที่ว่าไปทำงานในเขมรนะ
เออไม่มีไม่มี
อ๋อ
ส่วนมากก็คือเป็นลูกเป็นลูกจ้างจีน
คนจีน
อาจจะไปออกแบบก็ได้อาจจะเป็นวิศวกรไปออก
อ๋อเพราะคนไทยมีความรู้
ใช่มีความ
เขาเลยจ้างไป
ใช่
ทำไมเขาไม่จ้างเขมรอ่ะ
มันมีความรู้ที่ไหนล่ะเขมรนะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
มันมีสม มันมีแต่สมองขี้เลื่อยบะโบ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะ คิดออกแล้ว โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณบ่าวยอด ขอบคุณ
เอานะท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรครับคอมเมนต์เข้ามาดูครับว่า ตอนนี้นะครับคนลาวได้เงินจากประเทศไทยนะหาเงินหนึ่งปีกับห้าเดือนครับผม
โอ้โห
ได้เงิน หนึ่งร้อยยี่สิบล้านนะครับ
โอ้โหแล้วยังมีอีกเยอะนะฮะ
โอ้โหเยอะมาก
ครับ
ครับยังมีอีกเยอะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ